สวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ ทางช่องเราก็มีข่าวอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นหากอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่คาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของแมนยูหากได้โปเปชโนกุมทัพสามแข้งดังโผล่มาใหม่ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจากการปลดโอเลกุนนาร์โซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมส่งผลให้บอร์ดบริหารกำลังอยู่ในระหว่างการสรรหากุนซือคนใหม่โดยที่มีชื่อของมาริชิโอโปเปชโนนายใหญ่ของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นหนึ่งในตัวเต็งล่าสุดเดอะมิเรอร์ฟุตบอลสื่อของเกาะอังกฤษได้ออกมาคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้าหากได้โปเปชโนมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่โดยจะมีนักเตะเข้ามาเสริมทัพสามรายประกอบไปด้วยกิเลนทัปเปียแบ็คขวาจากแอตเลติโกมาดริด เรนาโตซานเชสกองกลางจอมลุยทีมชาติโปรตุเกสของเลียวและดีแคนไรส์กองกลางตัวรับดีกรีทีมชาติอังกฤษของเวสต์แฮมยูไนเต็ด โดยสิบเอ็ดตัวจริงแมนยูถ้าหากได้โปเปชโนคุมทัพจากการคาดการณ์ของเดอะมิเรอร์มีดังนี้ โดยจะมาภายใต้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดดิกากองหลังสี่คนแบ็กซ้ายเป็นลุคชอเซนเตอร์ฮาร์รี่แม็กควายจับคู่กับราฟาเอลวารานแบ็กขวาเป็นคิเลนทัปเปียกองกลางตัวรับดีแคนไรส์และ เรนาโตซานเชส ส่วนแนวรุกนะครับก็จะใช้ปีกซ้ายมาคัส รัชฟอร์ดเพลย์เมเกอร์ตรงกลางบูโน่ เฟอร์นันด์ส และปีกขวาเป็นจดันชันโชส่วนหน้าเป้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโด นี่คือคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงแมนยูถ้าหากได้โปเปชโนมาคุมทัพ ก็เป็นสื่อของเดอะมิลเลอร์นะครับตอนนี้ก็ยังไม่แน่นะครับว่าใครจะได้เป็นกุนซือคนใหม่ของทัพปีศาจแดงแต่ตอนนี้พอร์ตขึ้นเป็นเต็งหนึ่งนะฮะ ศิษย์เก่าอีกรายปีเตอร์ชไมเคิลเชียร์สตีฟบูธได้คุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชั่วคราวเชียร์เพื่อนปีเตอร์ชไมเคิลอดีตยอดนายทวารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงเชียร์สตีฟบูธให้ได้รับงานกุนซือชั่วคราวของปีศาจแดงแถมบอกว่าตนพร้อมรับอาสารับงานนี้เองอีกด้วย ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับตำนานผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่ศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษกล่าวว่าตนสนับสนุนให้สตีฟบูธอดีตกองหน้าเพื่อนร่วมทีมได้มาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังมองหากุนซือที่จะมาคุมทีมแบบขัดตาทัพให้กับพวกเขาไปก่อนจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้ซึ่งก็ว่ากันว่าพวกเขากำลังแอบเล่หลายคนในระดับเฮนเนสโตบานเบเดลูดิกาเซียรัสตังนิกลูเซียนฟาและเปาโลฟอนเซกาอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็มีข่าวว่าสตีฟบรูซสนใจที่จะมารับงานช่วงนี้ถึงขั้นที่เอเย่นต์ของเขาก็ติดต่อไปหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยตรงเองเลย ปีเตอร์ชไมเคิลเปิดเผยว่า ถ้าเอาแค่การเป็นกุนซือชั่วคราวแล้วนะผมชอบไอเดียที่ว่าคุณควรที่จะต้องเอาคนที่รู้จักสโมสรเป็นอย่างดีมาทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันต้องใช้คนที่สโมสรรู้จักเป็นอย่างดีผมว่าคนอย่างสตีฟ บรูซจะเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม ผมอยากได้คนที่จะเข้ามาสร้างความกดดันให้กับนักเตะได้คนที่ใช้คำพูดแบบใหม่ๆเพื่อทำให้เขาได้ลงไปโชว์ฟอร์มเก่งออกมาได้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีการเปลี่ยนสไตล์การเล่นหรือระบบมากนัก หากคุณปรับเปลี่ยนทีละเล็กทีละน้อยคุณก็ไม่ควรที่จะเข้ามาแล้วจู่ๆก็บอกว่าเราจะหันไปเล่นแบบเน้นกดดันเต็มรูปแบบในทันทีคุณทำอย่างนั้นไม่ได้สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือทำให้ทุกคนภายในทีมเกิดความมั่นใจ อดีตยอดนายทวารชาวเดนมาร์กเสริมต่อว่าตนพร้อมที่จะรับงานนี้เองอีกด้วยถ้าหากแมนเชสเตอร์ยื่นข้อเสนอให้กับตนแน่นอนว่าผมยินดีที่จะทำมันผมพร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อสโมสรแมนยูผมเชื่อว่าโรนัลโดน่าจะรับฟังคนเป็นผู้รักษาประตูอยู่แล้ว ห่วยแตกที่สุด ฟานเดอร์เบกหยามแม็กควายฝีเท้าแค่พวกสมัครเล่น ห่วยแตกสิ้นดี ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับอดีตมิดฟิลด์คนดังออกมาเชงแฮร์รี่แม็กควายประกันหลังแมนเชสเตอร์อีกครั้งนะว่าเป็นนักเตะที่ห่วยแตกสิ้นดีพร้อมว่านักเตะแบบเดียวกันกับแฮร์รี่แม็กควายมีให้เห็นตั้งหลายคนในระดับทีมสมัครเล่นของฮอลแลนด์ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์นะครับอดีตยอดกองกลางคนดังของฮอลแลนด์ยืนยันว่าในมุมมองของตนแล้วนั้นแฮร์รี่แม็กควายกองหลังแมนเชสเตอร์เป็นนักเตะที่ห่วยแตกสุดๆก่อนหน้านี้ฟานเดอร์ฟาร์เคยให้ความคิดเห็นในเชิงลบเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กควายอยู่หลายครั้งอย่างเช่นการเปรียบเทียบว่าถ้าหากแม็กควายมีค่าตัว เก้าสิบ ล้านยูโรประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบ ล้านบาทแล้วนั้นเวอร์กิล ฟานไดค์ก็ควรจะต้องแพงระดับ สามร้อย ล้านยูโรประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเป็นต้นซึ่งจากการที่พักหลังดาวเตะชาวอังกฤษโชว์ฟอร์มกับต้นสังกัดในน่าผิดหวังมันทำให้ฟานเดอร์ฟาร์พูดถึงเขาอีกครั้ง อดีตแข้งดังในวัย สามสิบแปด ปีกล่าวระหว่างการไปออกรายการสดของซิโก้สปอร์ตซึ่งเป็นสื่อบ้านเกิดว่าผมเคยพูดเกี่ยวกับแฮร์รี่แม็กควายไปเยอะมากดังนั้นที่จริงผมก็เลยพยายามเลี่ยงที่จะพูดถึงเขาไปมากกว่านี้แต่ต้องบอกเลยว่ามันห่วยแตกสิ้นดีที่จริงผมก็พูดแบบนั้นไปหลายครั้งแล้วนะครับ จนถึงทุกวันนี้ผมยังช็อกอยู่เลยที่แมนเชสเตอร์จ่ายเงินไปตั้ง เก้าสิบ ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าตัวของเขาเขาแพงขนาดนั้นเลยเหรอพวกเขาไปหาซื้อมาจากที่ไหนกันคุณสามารถไปดูเกมระดับท้องถิ่นหรือทีมระดับสมัครเล่นในลีกฮอลแลนด์ทีมไหนก็ได้เดี๋ยวคุณก็จะได้เจอนักเตะแบบเดียวกันกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เองนั่นแหละ ผมคิดว่ามันน่าเหลือเชื่อสุดๆที่แมนเชสเตอร์จ่ายเงินไปเยอะเพื่อเป็นค่าตัวของแฮร์รี่แม็กไกวร์เขาไม่ใช่กองหลังระดับชั้นยอดเลยและเขาก็แสดงให้เห็นถึงเรื่องนั้นในทุกสัปดาห์ถ้าคุณต้องเสียเงินก้อนโตเพื่อซื้อนักเตะแบบเขาแล้วแล้วก็ผมก็พอจะเข้าใจแล้วว่าทำไมคุณถึงมีปัญหาทางด้านการเงิน แม็กควายออกรอบปรับ mindset ช่วงว่างงาน ฮาร์รี่แม็กควายนะครับกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ขอใช้วันหยุดไปออกรอบตีกอล์ฟแก้เครียดหลังจากผ่านพ้นช่วงเดือนแสนหนักอึ้งมาด้วยการเข้ารอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและก็หวังให้เวลาตลอด สิบแปด หลุมจะเยียวยาจิตใจพร้อมกับก่อนจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ฟอร์มของปีศาจแดงนะครับตั้งแต่เข้าเดือนตุลาคมย่ำแย่เสียประตูง่ายดายจนบทสรุปด้วยการไล่โอเล กุนนาร์ โซชาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมนะครับหลังจากพ่ายวัตฟอร์ด หนึ่งสี่ แน่นอนความสะเทือนใจต่อเซนเตอร์แบ็กในวัย ยี่สิบแปด ปีเพราะเขาเป็นลูกรักของบอสชาวนอร์เวเจียนถึงขั้นลัดคิวสวมปลอกแขน กระทั่งทีมสามารถเก็บคลีนชีทได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะบียาร์เรอัล สองศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยสถานการณ์ของทีมก็ค่อยผ่อนคลายลงจนรักษาการผู้จัดการทีมอย่างไมเคิลคลิกอนุญาตให้งดซ้อมวันพุธ โดยทางแข้งเลือดผู้ดีจึงหอบก้านเหล็กนะฮะมาโชว์สวิงตีกอล์ฟเล่นทั้งนี้แม้มีโปรแกรมบิ๊กแมตช์ล่องใต้เยือนเชลซีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนแต่แม็กควายก็ไม่สามารถลงแข่งได้เพราะติดโทษแบนหนึ่งนัดจากโทษใบเหลืองแดงที่เกมวิคเรโรดที่แพ้กับวัตฟอร์ดและมีส่วนร่วมทำให้ลูกพี่โอเลกุนาโซซาตกเก้าอี้นั่นเองกัปตันค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์จะต้องลุ้นกลับมาทวงตัวจริงอีกครั้งกลางสัปดาห์หน้าที่จะเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลนะครับก็ไปพักผ่อนนะครับ ก็ให้ไปคิดว่าตัวเองทำพลาดหรือไปแก้จุดแก้ไขนะฮะให้กลับมาเป็นคนแข็งแกร่งบอแมนให้ไปตีกอล์ฟพ่อแม่พี่น้อง นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน